<laughs> น้องดิ้นนะ ใจเย็นลูกใจเย็นใกล้เสร็จแล้ว แรงเยอะนะ ขู่พี่ช่างแต่ว่าก็ดีอย่างนะน้องไม่ออกอาวุธพี่ช่างก็เลย ต้องจับตัดขนนะ อย่างนี้นะ <laughs> อย่าออกอาวุธกับพี่ช่างนะ ใจดีกับพี่ช่างหน่อยนะอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับ อาบน้ำตัดขนได้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะครับ มีบริการรับส่งด้วย ติดต่อที่หมายเลข 086 640 4443 นะครับอาบน้ำตัดขนไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบนะครับ เรามีบริการรับส่งด้วยนะนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า1วันน้องดีดี้นะครับน้องแมวมาอาบน้ำตัดขนเป็นทรงขนสั้นนะครับไว้หน้ากลมตัวสั้นเหลือ1เซนเพื่อที่จะลด ปัญหาขนพันกันขนหลุดร่วงนะครับลดการสะสมความร้อนในร่างกายน้องจะได้ไม่หอบในช่วงอากาศร้อนๆนะครับเป็นทรงที่นิยมมากเลยนะสำหรับช่วงฤดูร้อนแบบนี้นะครับแล้วก็ทรงขนสั้นยังช่วยลดความอับชื้นที่อยู่บนผิวหนังและขนของน้องนะครับมันจะได้ไม่มีกลิ่นอับไม่เป็นผื่นแดงผื่นคันนะ ทรงขนสั้นยังช่วยที่จะลดเห็บหมัดได้ด้วยนะ <laughs> จะไปไหนแล้วลูกไม่ไป อาบน้ำตัดขนไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาบน้ำตัดขนให้น้องเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ เราตัดขนให้น้องขึ้นทรงไว้แล้วนะครับแล้วก็พาน้องมาอาบน้ำใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรเดี๋ยวเราจะเช็ดทำความสะอาดช่องหูให้กับน้องด้วยนะครับเพื่อลด ปัญหาขี้หูสะสมนะครับที่ทำให้เกิดอาการระคายเคืองหรือว่าเกิดอาการคันหูของน้องแมวนะครับนี้น้องมีผื่นแดงอยู่บางจุดนะครับที่ หูนะครับเดี๋ยวเราจะดูใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับลดพวกผื่นแดงผื่นคันให้กับน้องนะครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรครับ พี่ช่างจะแต่งหน้าให้กับน้องอีกรอบนึงนะครับหลังจากที่ตัดตัวสั้นกันเรียบร้อยแล้วนะอันนี้เป็นทรงขนสั้นนะครับเป็นทรงบูตัวสั้นเหลือ1เซนไว้หน้ากลมนะครับไว้หางทรงหางกระรอก อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ครับ สนใจใช้บริการติดต่อสอบถามได้ครับเรามีบริการรับส่งนะ <laughs> น้องค่อนข้างดิ้นนะอาบน้ำตัดขนไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบนะครับน้องแรงเยอะมากเลยตัวค่อนข้างใหญ่เลยนะ โอเคครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน <laughs> น้องดิ้นนะ ใจเย็นลูกใจเย็นใกล้เสร็จแล้วแรงเยอะนะ ขู่พี่ช่างแต่ว่าก็ดีอย่างนะน้องไม่ออกอาวุธพี่ช่างก็เลย ต้องจับตัดขนนะอย่างนี้นะ <laughs> อย่าออกอาวุธกับพี่ช่างนะใจดีกับพี่ช่างหน่อยนะอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับ อาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะครับ มีบริการรับส่งด้วย ติดต่อที่หมายเลข 086 640 4443 นะครับ อาบน้ำตัดขนไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบนะครับ เรามีบริการรับส่งด้วยนะ นัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า 1 วันครับ ใจเย็นใจเย็นเสร็จแล้ว อยากกลับบ้าน อยากกลับบ้าน ได้กลับบ้านได้ จุดเลย ขอบคุณที่ใช้บริการ อ้าวอ๋อ นี่ยิ้มให้ ยิ้มให้ช่าง ช่างตัดขนเสร็จแล้วหนูก็ยิ้มให้ ขอบคุณ โอ้ เป็นเอ้ยเอ้ยตกใจ ใจเย็นๆลูกเสร็จแล้วได้กลับบ้านแล้ว ฉกอะไรพี่ช่างตกใจก้นจ้ำเบ้าเลยนะ ใจเย็นๆสิ เออ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ 0866404443 ครับอาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะ ไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบครับเฮ้ยปิดได้ปะปิดได้ปะใจเย็นกลับบ้านแล้วลูก